ในวันนี้เรากูอยู่กันที่ จังหวัดสุรินทร์ พามาชม พ่อช้างพลายสมคิด วันนี้งานมากันกับพระอาจารย์ ณัฐพงศ์กิติยาโน พามาชม พ่อช้างพลาย นี่ โอ้ นิยมตาเขาเป็นเจ้าของ
เอ้ยดูแต่ในโทรศัพท์เลยมาดูตัวจริงเป็นไงโยมตาสบายดีแข็งแรง
นี่
ครับยัง ยังแข็งแรงอยู่
ยังแข็งแรงอยู่นะ
โอ้ พลุยาวมากเลย
นะทุก
พลุ
นะ
งากับพลุไอ้
Kena kena nga ơi bóng đâu nuôi
ตะไรพลุไอ้ตะไรงา
คิด
โอ้ ครับโอ้ นี่นะโยมนะนี่ ถมนะ อืมโอ้ สวยงามอลังการมากเลย นี่ โอ้พอพลายสมคิด โอ้ นิยมนะ
ไม่ออกมาเลยวันนี้
อืม
เด็กมันไม่ออกมาแล้วนี่
นิยมตา โอ้ น้องดบน้องเปรย
โอ้ยมันบีบเข่าหรอก
บรรยากาศเจียหลัง นี่
โอ้
อายุจักปีแล้วโยมตา
สามสิบสี่ปี
โอ
เอ๊ะ
้
ไม่เขาจะทำอะไรไง ไม่ทำหรอก
เดี๋ยวคน คน คนเยอะอยากกินยาเลย
อ๋อเห็นคนเยอะอยากกินยา
ครับ
อืม
เดี๋ยวมันมาดูยา เดี๋ยวมันออกมาเลย บ่าย สามบ่ายสี่มันจะออกมา
อืม อ๋อ
พอพลายสมคิด
เดินสุดโปรดเวียมุดมุดเลย
อืมทำไมจะนับเนาะ
ลูกบ้านที่บ้านที่แต่บลังอยู่ตัว
อืม สับปะรด โอ้โห พ่อช้างพลายสมคิด วันหนึ่งนี่เขากินเยอะไหมโยมตา
กินเยอะอยู่ครับ
อืม
นี่ก็มาเมื่อวันสองวันอีกก็หมดเลย
<laughs> ต้นกล้วย
ว่าจะซื้อกล้วยมาฝากขับมาข้างทางเห็นมีกล้วยเลย
ไอ้แถวนี้ไม่ไม่มีดอกกล้วย
อืม
มันเหมือนอยู่ในหมู่บ้านยางกับหมู่หมู่บ้านยางเขา
อืม
รถเขาส่งทุกวัน
อืม สมคิดนี่รับงานแห่มาโยมตา
ครับรับอยู่
รับอยู่
นี่ก็ออกพรรษาก็จะไปไอ้ เอาตำบลตำบลสระแก้ว
พระแก้วอยู่ไหนเนาะ
งานกฐิน
อืม
<laughs>
อืม
นางดบน้องเปรย พามาชมช้าง
อยู่คนเดียวบ่ตา
ครับ
อืม
ร้านมันไม่ออกมาเลยวันนี้ไอ้นู่นแหละ
อ๋อ
บายบายบายสามบายสี่พุ่นวะ ถึงจะออกมาวะ
อืม
ไม่รู้ว่ามันมันไปไหนวันนี้
อือหือ สูงมากเลยเนาะตาเนาะ ขับใบเม็ดยังวะ
ใน
นี่ครับ
สองเมตรกว่า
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 หน้าครับ สูงนะ
ตัวสูงสูง
เออสูงมันสูงมันสองเมตรกว่า สองเมตรห้าสิบ
อืม
ห้าสิบหกสิบเลยล่ะ
ออกงานที่เท่าไหร่โยมตา
เสร็จแล้วแต่ไกลครับ
อ๋อ
แล้วแต่ค่ารถก็มันก็ มันก็แพงอยู่
ค่ารถเมาเข้าไป
ครับเหมาไป
อืม คิดสมคิด อืม <laughs> เคยมันโมกจังโหบ ถ้าเราปล่อยให้เดินกินเขากินไหมโยมตา
ปล่อยมันก็กินอยู่แต่มันก็ไปเรื่อย
อ๋อ
<laughs>
ๆมันแต่โดยมากก็ช้างมันจะชินกับคนอย่างนี้มันจะเข้าแต่ ที่ไหนบ้านเขานั่นแหละ
โอ
มันหากินน่ะถ้าเข้าบ้านมันของกินเยอะเนาะ
้
<laughs>
เอ๊ะ
มีกล้วยมีอะไร
ได้ได้มายังไงโคลกเอาบ่หรือยังไง
ช้างลูกอะลูก
อ๋อ
โอ้โห
แม่ว่าแม่มันเสียหมดแล้ว
อ๋อ
ครับสักทีนะ
โยมตาเลี้ยงช้างมากี่ปีแล้ว
โอ้แต่ว่าเรื่องมากอะตั้งแต่ช้างตามาตั้งแต่เลี้ยงช้างตามาก็ตั้งแต่อายุสิบปีนี่
โอ้โห
อืม
ตั้งแต่อยู่หมู่บ้านช้าง
โอ้ตั้งแต่อยู่หมู่บ้านช้าง
อ๋อแต่ก่อนอยู่ที่นั่นบ่
แต่ก่อนก็อยู่หมู่บ้านช้างแหละนี่ก็เป็นหมู่บ้านไม้มาใหญ่มาอยู่โคกไทร
อ๋อ
หรือออกมาเชือกเดียวน่ะ
แต่ช้างน้ำบ้านก็มีแต่ช้าง ตัวเมีย
อ๋อ
เขาก็ไปอยู่พังงาน
อ๋
เอาอยู่พังงาตัวหนึ่ง ไอ้ตัวผู้ก็ไม่มีงานเนี่ยถ้าไปรับงานอย่างนั้นเขาก็
เอาเป็นคู่
เท่าแก่เขาไม่รับ
อืม
ในช่วงตกมันมันก็ยากมันรับทำงานให้เขาไม่ได้ เขาเอา
ช่วงนี้ก็ตกมันไหม
นี่ก็ยังตกอยู่
อ๋ออยาก
ยังไหลอยู่ตัวไหนเปียกไอ้เปียกข้าง ที่ใกล้ๆตา วันนี้วันนี้ว่ามันไม่ไหลออก
อืม ตกมัน เขาตกมันนานไหมคุณตา
แต่ถ้า ตกไปปีที่แล้วกับสามเดือนสิบห้าวัน
โอ้ สามเดือน
ครับ
มีดุมีอะไรบ้างไหมครับ
ดูใกล้ไม่ได้เลยแหละ
อืมเจ้าของก็อยู่ไกลไม่ได้
ครับ
พามาชมช้าง โอ้ อืมโอ้โห
ทุกเวงจะนับ
ก็น่า
อยู่ไหนกันครับ
อยู่บุรีรัมย์ครับผม
คนชัยบุรีรัมย์
อืม
เห็นช้างขี้ขี้ตามช้าง
<chuckles>